สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์หนุ่มชี้ดวง ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ ปิดตำนานหมอดูอีที ย้อนคำทำนายสะเทือนการเมืองไทย ปิดตำนานหมอดูชื่อดังชาวเมียนมา หลังสำนักข่าวต่างประเทศรายงานว่า เมื่อเวลาตีสี่ยี่สิบนาที วันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบ หมอดูอีทีหรือนางโซยโซยวิน หมอดูชื่อดัง มีชื่อเสียงระดับโลกชาวเมียนมา เสียชีวิตด้วยวัย ห้าสิบแปด ปี ภายในบ้านพักของเธอ ในเมืองทิงอันจุน มยอเน นครย่างกุ้ง ประเทศเมียนมา ทั้งนี้แม้ร่างกายจะพิการ นิ้วมือเท้าหงิก และมีปัญหาทางการพูด รวมถึงรูปลักษณ์ภายนอกอันเป็นที่มาของชื่อ อี ที ตัวละครมนุษย์ต่างดาวจากภาพยนตร์ดัง แต่หมอดูผู้นี้ก็มีชื่อเสียงโด่งดัง อาจจะเรียกว่าเป็นพรสวรรค์หรืออะไรก็ตาม ด้วยเป็นที่โจทย์ขานถึงคำทำนายที่ประหนึ่งอย่างรู้ ราวกับมีพรายกระซิบ ซึ่งส่งผลให้คนทั่วทุกสารทิศเดินทางไปพิสูจน์มาแล้วด้วยตัวเอง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนไทย ซึ่งหมอดูผู้นี้เคยมีคำทำนายเกี่ยวกับการเมืองไทยในหลายวาระเป็นที่กล่าวขานอย่างมาก คำทำนายอันแม่นยำของหมอดูอีทีที่ได้รับการกล่าวขานเกี่ยวกับการเมืองไทยเป็นต้นว่า หมอดูอีทีเคยทำนายดวงชะตาของคุณทักษิณชินวัตรก่อนเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ครั้งหนึ่ง จะมีอำนาจรุ่งเรืองเป็นใหญ่ในแผ่นดิน แต่ฟ้าไม่ปราณีต้องจรลีไปต่างถิ่นต่างแดน พร้อมแนะให้แก้เคล็ดเสริมดวงเพราะถึงคราวเคราะห์ชะตาขาด ให้ทำพิธีสะเดาะเคราะห์เพื่อต่อดวงชะตาที่กำลังจะขาดให้กลับคืนมา เริ่มจากการท่องบทสวดมนต์และเดินวนรอบเจดีย์ชเวดากองไปทางซ้ายสามรอบขวาสามรอบจากนั้นก็ต้องไปทำพิธีสะเดาะเคราะห์ชุดใหญ่ในถิ่นที่ทุรกันดารต่อมาคุณทักษิณเดินทางไปทัวร์นกขมิ้นภาคอีสานภาคใต้และภาคกลางซึ่งว่ากันว่าเป็นการแก้เคล็ดจากคำทำนายของหมอดูอีที ต่อมาคุณทักษิณเดินทางกลับไปพบหมอดูอีทีอีกครั้งหนึ่งก่อนเกิดรัฐประหารยึดอำนาจปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า มีการเปิดเผยคำทำนายว่า ให้คุณทักษิณอยู่นอกประเทศระหว่างวันที่ แปด ถึง ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เพื่อหลีกเลี่ยงเคราะห์ร้าย ต่อมาวันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า คณะปฏิรูปการปกครองในระบอบประชาธิปไตยได้ทำการรัฐประหารยึดอำนาจขณะอดีตนายกทักษิณกำลังปฏิบัติภารกิจอยู่ที่สหรัฐอเมริกาคำทำนายปี สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ปีแห่งการปฏิวัติเศรษฐกิจ รัฐบาลยังเหนียว ฝ่ายค้านสายแข็ง คำทำนายของฟองสนานจมรจันทร์ แม่หมอสมัครเล่น เผยดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองอยู่ในโหมดปฏิวัติเศรษฐกิจ เรื่องร้ายยังกวนเมืองให้ระส่ำ โดยภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และดาวทักษาจรสำคัญปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พฤหัสบดีจรวงเล็บห้า เดินในราศีเมษตั้งแต่ต้นปีถึงย้ายเข้าราศีพฤษภตั้งแต่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงสิ้นปี เรื่องร้ายที่ต้องจับตาตลอดปีมีโอกาส เจ็บหมู่ ตายหมู่ เสียหาย วิบัติฉับพลัน เศร้าเสียใจในวงกว้าง จะเกิดเป็นละลอกละลอก ทั้งจากอุบัติเหตุร้ายแรง อาวุธปืน ระเบิด เลือด ไฟพิษ ควันพิษ เกิดได้ ทั้งบนดิน ในน้ำ ลมฟ้าอากาศ ไฟ ตัวอย่างก็คือการสังหารหมู่ สามสิบแปด ศพที่อำเภอนากลาง หนองบัวลำพู หก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งรอบใหม่จะเกิดขึ้นเป็นระลอกระลอกปลายปี เกิดการกราดยิงที่สยามพารากอน สถานการณ์จะซาไปก่อน จะเริ่มรอบใหม่ ปีต่อไป ข้ามมาปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บ้านเมืองมีเกณฑ์บวกตั้งแต่วันเกิดเมืองคือ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมืองจะได้ลาภไปนานมาก ตามโฉลกลุลา พามากคาม เกิดสิริมงคล ด้วยดาวประจำเมืองพระอังคาร เป็นสีจร สิ่งมงคลจะเกิดในเมืองเป็นระยะระยะ เช่น แข่งขันกีฬานัดสำคัญมีโอกาสชนะ หรือประกวดแข่งขันระดับนานาชาติมีโอกาสได้รางวัลใหญ่ตลอดปี หรือโชคทางการเงินผ่อนมือให้เมืองเช่น โครงการแลนบริดจ์ หรือได้โชคจากแก๊สในทะเลที่จะนำมาใช้เพิ่มก็น่าจะเห็นความคืบหน้าในระยะนี้ ปีมะโรงดวงแรง การเมืองฝีแตก โหนโสรจะนวลอยู่ หมอดูเจ้าของฉายานอสตราดามุสเมืองไทย มาสแกนดวงเมืองให้ได้เห็นถึงสถานการณ์ต่างๆ ที่ต้องเตรียมตัวรับมือจากเหตุการณ์ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ โดยโหนโสรจะออกมาชี้ถึงการขยับเขยื้อนของดวงดาวสำคัญสำคัญว่า พระราหูสถิตอยู่ในราศีมีน ภพวินาศตลอดทั้งปี ดาวพฤหัสบดีย้ายจากราศีเมษไปเข้าราศีพฤษภ เข้าทับดาวมฤตยู วันอังคารที่ สามสิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวอังคารย้ายเข้าราศีเมษในวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบเจ็ด ดาวศุกร์ย้ายเข้าราศีตุล ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดาวเกตย้ายเข้าสู่ราศีตุล วันที่ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่คือดวงดาวสำคัญที่มีการขยับเขยื้อนและมีผลต่อประเทศไทย รวมไปถึงทั่วโลกที่อาจจะมีสงคราม ซึ่งเราจะต้องตื่นตัวหากมีสงครามเกิดขึ้น ประเทศไทยต้องวางตัวเป็นกลาง อย่าเข้าไปทำอะไรต่างๆ เพราะบ้านเมืองเรานั้นก็มีเรื่องยุ่งๆเหมือนกัน สถานการณ์บ้านเมืองที่สำคัญสำคัญมีอยู่หลายเรื่อง ปีนี้นักการเมืองผู้เป็นใหญ่จะร่วงหล่นกันมาก เสื่อมอำนาจ อำนาจเสนาบดีเก่าๆ ของคนเก่าๆ ก็เสื่อมถอยลงมา มีเหตุการณ์หลายเรื่องรุนแรงเกิดขึ้น จะประมาทไม่ได้ กลุ่มชนฝูงชนมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่สุดตั้งแต่ตั้งกรุงมา ดวงดาวยังบ่งบอกถึงเหตุการณ์ป่วนทางการเมือง พรรคการเมืองจะเกิดความผันผวน ยุ่งยาก ความไม่เรียบร้อย ซึ่งออกจะรุนแรง เป็นที่คาดไม่ถึง ใครที่มีชนักติดหลังอยู่ก็รับกรรมไป ทุกอย่างจะไม่ดำรง เช่นนั้นตลอดไป เมื่อมีน้ำขึ้นก็ต้องมีน้ำลงเป็นธรรมดา แก้ไขปัญหาไม่ได้ จะแก้ไขปุ๊บปั๊บไม่ได้ เพราะเรานั้นเป็นอย่างนี้มาตลอด ด้านของโรคภัยไข้เจ็บ จะมีโรคระบาดเช่นไข้หวัดนก โรคโควิดจะกลับมาระบาด รวมถึงโรคโบราณ ที่เคยเกิดแล้วมีคนเสียชีวิตมาก ดังนั้นต้องระมัดระวัง เพราะเป็นโรคติดต่อได้ เราต้องคิดไว้เสมอว่า เวลาเรามีอะไร เรายังมีสมุนไพรรักษาโรค ดีไม่ดีนะ อาจจะทำให้โรคร้าย หมดไปได้เร็วจากสมุนไพรเก่าได้ ด้านของภัยพิบัติธรรมชาติ จะมีภัยพิบัติทางธรรมชาติเกิดขึ้นแล้ว เราป้องกันไม่ถูกทาง อาจจะไม่รู้ว่าภัยกำลังจะมาถึงตัวเช่นแผ่นดินไหว ต่อไปนี้จะเกิดขึ้นทั่วโลกและเกิดขึ้นตลอดเวลา เพราะส่วนหนึ่งมาจากดวงดาว และในทางวิทยาศาสตร์คือ โลกมีการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงไป น้ำใต้โลกเยอะมาก และมีอิทธิพลกับผิวโลกได้ง่าย ประเทศใหญ่ๆ ที่มีตึกสูงมีโอกาสแผ่นดินไหว และมีคนเดือดร้อนเยอะ ส่วนของเราจะมีทั้งน้ำท่วม และอาจจะมีสึนามิเกิดขึ้นได้ จึงขอให้อย่าประมาท ต้องหมั่นดูแลสิ่งปลูกสร้างสิ่งก่อสร้างสูงๆ สะพานลอยฟ้า ต้องดูแลเข้มงวด เพราะมีโอกาสเกิดขึ้น เคลื่อนไหวจากสภาพใต้ดิน